สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นักลงทุนทุกท่านนะครับผมและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by เนมเซียนสเต็ป
วันนี้มาพบกันในช่วงเนมคัดบอลอีกแล้วนะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันนี้เนมหยิบมาให้ สาม คู่คัดเน้นๆมาให้แล้วครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนมและจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับไปกันที่คู่แรกครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธอยู่ที่ สิบสี่ ของตารางแข่งมาแล้ว สามสิบหก นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สิบเก้า score rate อยู่ที่ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ผลงานในบ้านแข่ง สิบแปด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ แปด score rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์และทีมเยือนอย่างแมนยูครับอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางแข่งมาแล้ว สามสิบห้า นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ หก แพ้ เก้า score rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผลงานนอกบ้านแข่ง สิบแปด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ แปด score rate อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ดูจากสถิติทีมเยือนของแมนยูครับคงบุกมาคว้า สาม แต้มจากบอร์นมัธได้ไม่ยากเท่าไหร่นะต่อไปเป็นผลงานแข่งขันของทางเจ้าบ้าน ห้า นัดล่าสุดครับเปิดบ้าน ห้า ครั้งชนะ สอง ครั้งแพ้ สาม ครั้งนัดแรกเอาชนะฟูลแลมไปได้ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดที่ สอง แพ้กับไบรตันไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง และนัดที่ สาม แพ้กับเวสต์แฮมไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ แต่นัดที่ สี่ ครับชนะลีดไปได้ที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และนัดล่าสุดแพ้ให้กับเชลซีไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ต่อไปเป็นผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทางทีมเยือนบ้างครับทีมเยือนอย่างแมนยูครับไปเยือน ห้า ครั้งชนะ ศูนย์ เสมอ สอง และแพ้ สาม ครับนัดแรกครับแพ้ให้กับเซบีย่าไปที่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และนัดที่ สอง แบ่งแต้มกับไบรตันไปสกอร์จบอยู่ที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นัดที่ สาม แบ่งแต้มอีกเช่นเคยครับจบสกอร์ไปได้ที่ สอง ประตูต่อ สอง และนัดที่ สี่ ครับแพ้ให้กับไบรตันสกอร์จบไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นัดล่าสุดครับก็ยังแพ้ให้กับเวสต์แฮมครับสกอร์จบไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ต่อไปดู ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนี้ที่เขาพบกันบ้างนะครับดูจากตารางแล้วแมนยูทำได้ดีกว่าครับเจอกัน ห้า ครั้งแมนยูชนะ สี่ ครั้งและแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนัดแรกต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับบอร์นมัธเปิดบ้านให้กับแมนยูและแมนยูครับผมคว้าชัยชนะไปสกอร์จบอยู่ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดที่ สอง เป็นแมนยูครับที่เปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธและเป็นแมนยูครับที่คว้าชัยชนะไปได้สกอร์จบอยู่ที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นัดที่ สาม ครับบอร์นมัธเปิดบ้านให้กับแมนยูครับและเป็นบอร์นมัธที่คว้าชัยชนะไปได้สกอร์จบอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และนัดที่ สี่ ครับผมแมนยูเปิดบ้านให้กับบอร์นมัธกดบอร์นมัธยับเลยครับไปที่ ห้า ประตูต่อ สอง คว้าชัยชนะไปได้ครับแมนยูและนัดล่าสุดนี้นะครับผมเตะกันในบ้านแมนยูอีกแล้วนะครับและเป็นแมนยูครับที่คว้า สาม แต้มไปได้ครับสกอร์จบอยู่ที่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ดูจากตารางคะแนนและราคาที่เปิดมานะครับให้แมนยูต่อครึ่งลูกถึง หนึ่ง ลูกนะครับผมพูดเลยครับว่าทีมเยือนวันนี้ครับบุกมาคว้า สาม แต้มได้อย่างแน่นอนครับขอเชียร์ไปทางด้านแมนยู
และคู่ต่อไปครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางแข่งไปแล้ว สามสิบหก นัดชนะ สิบเก้า เสมอ แปด แพ้ เก้า score rate อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ผลงานในบ้านแข่ง สิบแปด ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น score rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ไปดูทางด้านของทีมเยือนบ้างครับแอสตันวิลล่าวันนี้นะครับผมอยู่อันดับที่ แปด ของตารางแข่งมาแล้ว สามสิบหก นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบสาม score rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ผลงานนอกบ้านแข่ง สิบแปด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ แปด score rate อยู่ที่ สามสิบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดูจากตารางแล้วลิเวอร์พูลครับคงไม่ปล่อยสามแต้มหลุดมือไปให้แอสตันวิลล่าได้อย่างแน่นอนต่อไปเป็นเกมห้านัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านบ้างครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านนั้นดีจริงๆครับเปิดบ้านห้าครั้งชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งและไม่แพ้เลยนัดแรกครับแบ่งคะแนนกับอาร์เซนอลไปสกอร์จบอยู่ที่สองประตูต่อสองนัดที่สองชนะฟอเรสต์ไปที่สามประตูต่อสองครับและนัดที่สามชนะสเปอร์ไปที่สี่ประตูต่อสามนัดที่สี่ชนะฟูลแลมไปอีกเช่นเคยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูห้านัดล่าสุดเกมการแข่งขันของทีมเยือนบ้างครับดูจากสถิติแล้วค่อนข้างดีครับไปเยือนห้าครั้งชนะสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งนัดแรกเอาชนะแมนยูมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่สองเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนัดที่สามแบ่งแต้มกับเบรนท์ฟอร์ดไปจบสกอร์ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดที่สี่แพ้แมนยูไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้วูฟแฮมตันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อไปเป็นผลงานการพบกันของทั้งคู่ห้านัดล่าสุดครับจากสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าครับชนะรวดห้าครั้งเลยนัดแรกต้องย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านให้กับลิเวอร์พูลครับและเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชัยชนะมาได้ครับสกอร์จบไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งนัดที่สองเตะกันในบ้านของลิเวอร์พูลบ้างครับและยังเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะมาได้ครับผมจบสกอร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนัดที่สามก็ยังเตะกันในบ้านของลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้สกอร์จบอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดที่สี่ครับผมเตะกันในบ้านแอสตันวิลล่าและลิเวอร์พูลอีกแล้วครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ที่หนึ่งประตูต่อสองนัดล่าสุดนี้เลยครับผมเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ครับสกอร์จบอยู่ที่หนึ่งประตูต่อสามดูจากตารางคะแนนและราคาที่เปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกครับผมกล้าพูดได้เลยว่าเตะในบ้านลิเวอร์พูลไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนครับคืนนี้ขอเชียร์ไปทางด้านของลิเวอร์พูลครับมาเริ่มกันที่คู่ต่อไปกันเลยครับ Nottingham Forest เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบหกของตารางแข่งมาแล้วสามสิบหกนัดชนะแปดเสมอสิบแพ้สิบแปดสกอร์เรทอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผลงานในบ้านแข่งสิบแปดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้ห้าสกอร์เรทอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับอยู่อันดับที่สองของตารางแข่งมาแล้วสามสิบหกนัดชนะยี่สิบห้าเสมอหกแพ้ห้าสกอร์เรทอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลงานนอกบ้านแข่งสิบแปดชนะสิบสองเสมอสามแพ้สามสกอร์เรทอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากตารางพรีเมียร์ลีกครับถึงอาร์เซนอลจะตามคะแนนซิตี้ไม่ทันนะครับผมแต่ผมว่าฟอเรสต์คงไม่อาจต้านทานอาร์เซนอลไว้ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ต่อไปเป็นผลงานห้านัดล่าสุดของการแข่งขันทางเจ้าบ้านนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีนะครับเปิดบ้านห้านัดชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดนัดแรกแพ้ให้กับนิวคาสเซิลครับสกอร์จบไปได้ที่หนึ่งประตูต่อสองนัดที่สองแบ่งคะแนนไปกับวูฟแฮมตันสกอร์จบไปได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดที่สามแพ้ให้กับแมนยูครับศูนย์ประตูต่อสองและนัดที่สี่ครับเอาชนะไบรตันมาได้ที่สามประตูต่อหนึ่งและนัดล่าสุดเอาชนะเซาท์แฮมตันไปสกอร์จบอยู่ที่สี่ประตูต่อสามไปดูผลการแข่งขันห้านัดล่าสุดของทางทีมเยือนกันบ้างครับ ฟอร์มอาร์เซนอลถือว่าค่อนข้างดีนะครับไปเยือน ห้า นัด ชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น นัดแรกครับคว้า สาม แต้มมาจากฟูลแลมสกอร์จบไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สาม นัดที่ สอง แบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลครับจบสกอร์ไปได้ที่ สอง ประตูต่อ สอง นัดที่ สาม ก็ยังคงแบ่งแต้มอยู่กับเวสต์แฮมครับ สอง ประตูต่อ สอง และนัดที่ สี่ ครับผมแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แต่นัดล่าสุดนี้ครับเพิ่งชนะนิวคาสเซิลมาสกอร์จบอยู่ที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ต่อไปเป็นฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับผมฟอร์มอาร์เซนอลถือว่าดีกว่าครับเจอกัน ห้า ครั้งอาร์เซนอลเอาชนะไปถึง สาม ครั้งและแพ้ไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้น นัดแรกต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบหก ครับฟอเรสต์เปิดบ้านให้กับอาร์เซนอลและโดนอาร์เซนอลตบไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ นัดที่ สอง ก็ยังคงเป็นฟอเรสต์ครับที่เปิดบ้านให้กับอาร์เซนอลครับแต่เป็นฟอเรสต์ครับที่เอาชนะอาร์เซนอลไปสกอร์จบอยู่ที่ สี่ ประตูต่อ สอง แต่นัดที่ สาม ครับเตะกันในบ้านของอาร์เซนอลบ้างครับชนะขาดลอยเลย ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับอาร์เซนอลก็กิน สาม แต้มไปได้สบายๆครับส่วนนัดที่ สี่ เตะกันในบ้านฟอเรสต์ครับฟอเรสต์เอาคืนกดอาร์เซนอลไปได้แค่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นัดล่าสุดที่เจอกันครับเตะในบ้านของอาร์เซนอลครับผมอาร์เซนอลกินขาดลอยอีกแล้วครับสกอร์จบไปที่ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ดูจากตารางคะแนนและราคาที่เปิดมาให้อาร์เซนอลต่อ หนึ่ง ลูกถึง หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับผมผมว่าต่อ หนึ่ง ลูกไม่น่ามีปัญหาอาร์เซนอลครับผมพูดเลยครับว่าปืนใหญ่วันนี้นะครับผมพกกระสุนมาอย่างเต็มที่ครับฟอเรสต์ไม่อาจต้านทานไว้ไหวแน่นอนครับคืนนี้ขอไปทางอาร์เซนอลหนึ่งลูกก็จบกันไปแล้วครับวันนี้สำหรับช่วงเนมคัดบอลชุดเดี๋ยวเนมจะทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับคู่ที่หนึ่งเนมให้แมนยูครับคู่ที่สองเนมให้ลิเวอร์พูลและคู่สุดท้ายขอให้ไปทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแล้วเรามารอลุ้นด้วยกันคืนนี้ครับสำหรับท่านใดที่ดูบอลสดคืนนี้สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมในไลน์ได้นะครับเนมอยู่ดูบอลเป็นเพื่อนทั้งคืนทักเข้ามาพูดคุยเล่นกันได้ครับแลกเปลี่ยนทัศนคติทางฟุตบอลได้เลยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางและทีเด็ดบอลดีๆแบบนี้กับเนมเซียนสเต็ปง่ายๆเลยครับแอดไลน์เข้ามาหาเนมได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปด แปด แอท ดี เอ็ม วาย แปด แปด และก่อนจากกันไปครับเนมขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนมและจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนและสวัสดีครับ